คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณเอ็มมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่อง Last Cell เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณพ่อของคุณเอ็มตอนทำงานเป็นเด็กติดรถบรรทุกประจำเส้นทางสายเหนือจนมีครั้งหนึ่งที่มีเหตุให้ลงไปทางสายใต้ทำให้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก40กว่าปีก่อน ขิงเช็คเครื่องข้างนอกด้วยนะลูก ว่ามันนั่นหรือเปล่า คุณเอ็มมาพร้อมกับเรื่องเด็กติดรถบรรทุก มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณเอ็มกันเลยครับสวัสดีครับคุณเอ็ม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณเอ็มสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะแต่เสียงอาจจะแหบหน่อยตามฝุ่นPM
ใช่ไหมเมื่อกี้ผมพูดไปเสียงก็แหบเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะดูดฝุ่นเข้าไปเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> นะ
ฝุ่นเยอะมาก
เราคุยกันเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะเรื่อง Last Cell
ค่ะ
แต่วันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อเหรอครับ
ใช่ค่ะคืออยากจะบอกก่อนว่าเอ็มมีเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อสามเรื่องแต่ว่าจะมาเล่าหนึ่งเรื่องก่อนเพื่อที่จะเล่าเป็นที่ระลึกให้กับคุณแม่เพราะว่าแม่เอ็มเพิ่งเสียหลังจากที่เล่าเรื่องลาเซลกับพี่แจ๊คอะค่ะหลังจากนั้นไปเดือนหนึ่ง
อืม อืม เมื่อปีที่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่เพิ่งเสีย
อุ้ย ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยนะคุณเอมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้นะฮะแต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ40กว่าปีก่อนแน่นอนว่าถ้าย้อนกลับไป40กว่าปีก่อนเรื่องของถนนหนทาง
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับสมัยนี้แน่นอน
ไม่เหมือนเลยค่ะ
และทางลงใต้ด้วย
ใช่ค่ะ
ตอน40กว่าปีก่อนนี่ถนนพระราม2เสร็จยัง <laughs> ยังไม่
ยังเป็นลูกรังอยู่เลยมั้งคะพ่อบอก
เขา ยัง ไม่มีแบบนี้นะ
ใช่ยังน่าจะยังเป็นลูกรังอยู่
แวะไปแซวถนนพระราม2ซะแล้ว มาคุณเอ็มมาปรับเปลี่ยนบรรยากาศกันครับเด็กติดรถบรรทุกเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีพี่แจ็คนะคะสวัสดีทีมงานทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดี
สวัสดีครับ ครับ
The Ghoster ทุกท่านนะคะวันนี้ก็ อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะเพราะว่าเสียงไม่เหลือเริ่มไม่เหลือแล้วแล้วก็เรื่องก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะคะก็ขอเริ่มเล่าเลย
แต่เล่าช้าๆนะเล่าไปเว้นวรรคไปนะ
ได้ค่ะ
ยิ่งเล่าไปเร่งตัวเองไปเดี๋ยวเสียงมันจะแหบ
ได้ค่ะ
โอเคมา
ค่ะ ก็เมื่อย้อนไปประมาณ 40 ปีที่แล้วประมาณสักปี 2520 ถึง 21 อะค่ะ
ครับ
คือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขานั่งรถจากเหนือค่ะมากรุงเทพเพื่อมาหางานทำ บอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนการหางานทำมันไม่ได้เหมือนยุคนี้นะคะ ที่ว่าจะเปิดแอป เปิด Facebook แล้วก็เอ้ยบริษัทนี้เปิดรับนะ คุณแค่คลิกเข้าไปสมัคร สมัยก่อนนะคะลงรถมาเนี่ยเขาจะต้องเดินไปตามย่านต่างๆ ที่เขาคิดว่าเป็นย่านการค้า แล้วก็ถามคนแถวนั้นเอาอะค่ะว่า เออ มีที่ไหนเขารับคนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพ่อกับแม่เอ็มเนี่ยจบแค่ป.4 อะค่ะ จะไม่เหมือนคนที่แบบมีวุฒิสูงๆที่เขาจะหางานได้ง่าย เขาก็ต้องเดินไล่หาเอา ทำให้พ่อเนี่ยก็ได้ทำมาหลายงานเหมือนกันเช่นเดียวกับคุณแม่ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยบอกก่อนนะคะ แกเป็นคนที่บวชเรียนมา แต่ไม่เชื่อเรื่องผี ไม่ห้อยพระ
ครับ
แล้วก็ไม่กลัวผีด้วย แต่อย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่พ่อค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไร แกก็ทำงานอะไรหลาย ๆ อย่างผ่านมามากมายหนึ่งในงานนั้นนะคะ งานแรก ๆ ที่แกได้ทำก็คือเด็กติดรถบรรทุก คือสมัยก่อนนะคะเขาจะ การเดินทางสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าถนนในกรุงเทพมันดี แต่ต่างจังหวัดอะค่ะ มันไม่ใช่นะคะ และการดูแผนและการดูทางมันไม่ได้มี GPS มันจะเป็นแผนที่กระดาษอยู่ ซึ่งละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้าง ก็แล้วแต่ยุคสมัยนั้น คือคุณพ่อบอกว่ายุคนั้นนะคะ การติดรถบรรทุกเนี่ย คือมันการเอาชีวิตไปเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า รถเขาจะจอดตรงไหนค่ำไหนก็ต้องนอนนั่น ถ้าได้คนขับรถบรรทุกที่เขาขับดี อ่ะเราก็สบาย แต่ถ้าเราได้คนขับรถบรรทุกที่ไม่ค่อยโอเค เราก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าการที่เราเป็นเด็กติดรถบรรทุกอะค่ะ ก็คือ นอกจากเราจะอยู่เป็นเพื่อนคนขับแล้ว เรามีหน้าที่ที่จะถือเอกสารรวมถึงว่าไปนับของลงด้วย เพื่อที่เขาจะได้จ่ายเงินไปให้กับทางเถ้าแก่ได้ถูกต้อง เรามีหน้าที่สำคัญมากๆ คุณพ่อด้วยความที่เป็นคนเหนือค่ะ แกก็เลย เถ้าแก่ก็เลยได้รับก็เลยไว้ใจให้แกเนี่ย ติดรถไปสายเหนือตลอด จนกระทั่งมีวันหนึ่งอะค่ะ อยู่ดีๆเนี่ยเถ้าแก่ก็เดินมาเล่เลยบอกว่าใครสนใจติดรถลงไปสุราษฎร์บ้างไหม ไปกับ ตาลอย บอกก่อนเลยนะคะว่าตาลอยเนี่ย แกเป็นคนขี้เมาแล้วขี้เมาขับรถอะค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยกฎหมายด้านการดื่มแล้วขับมันไม่ได้ค่อยรุนแรงแกก็จะซื้อเครื่องดื่มติดรถดื่มไปขับไปตลอดทำให้ ไม่ค่อยมีใครอะค่ะที่อยากติดรถไปกับแก เถ้าแก่ก็เลยหาเลยว่าแบบเฮ้ยมีใครอยากติดไปไหมเพราะว่าของรอบเนี้ยลูกค้าสั่งด่วน แต่ปกติอะค่ะขึ้นรถอะ ไปเที่ยวหนึ่งอะจะได้ประมาณ50 บาทอันนี้เถ้าแก่ให้เลย100
อืม อืม
เที่ยวนั้นคือปกได้ที่100เที่ยวนั้นถือว่าได้เยอะนะคะเพราะทองยุคนั้นอะบาทละ1,500
ครับ อืม
ถือว่าเยอะมากคุณพ่อเนี่ยตอนแรกลังเลอยู่แต่ความอยากได้เงินนะคะ
ครับ
แกก็เลยอ่ะโอเคติดรถไป
อืม
แกก็แบบกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดไปเตรียมของอะค่ะก็บอกคุณแม่ไว้ว่าเออครั้งแรกลงใต้นะ
ครับ
อาจจะใช้เวลาแบบนานหน่อยกว่าจะไปกลับก็รวมแล้วน่าจะ6-7 วัน
อืม
นะ แล้วแกก็กลับไปที่โรงงานนะคะแล้วก็ไปติดรถตาลอย
ครับ
บอกก่อนนะคะว่ารถตาลอยอ่ะไม่เหมือนรถคันบรรทุกคันอื่น
อืม
ที่แกเคยนั่งมา ในรถอะค่ะพระเพียบ
อืม
ผ้ายันต์พร้อม
ครับ
แล้วก็ข้างๆรถอะค่ะแกจะร้อยสายสิญจน์ไว้ตามรถ
อืม
ข้างๆรถแกแล้วก็ท้ายรถอะค่ะแกก็จะโยงสายสิญจน์แล้วก็แปะผ้ายันไว้ผืนหนึ่ง
อืม
คุณพ่อแกก็ไม่ค่อยอะไรแกก็เพราะแกไม่ได้กลัวแกก็ไม่สนใจแกก็โดดขึ้นรถเลย
ครับ ครับ
แล้วแกก็รอตาลอยอะค่ะมา
อืม
ตาลอยก็เดินมาเลยค่ะพร้อมถือเครื่องดื่มมา
อืม
เต็มมือขึ้นรถมา แกก็เลยหาตาลอยเห็นพ่อหนูมาตัวเปล่าก็เลยถามว่าหนุ่มเอ็งไม่ใส่พระหน่อยเหรอ
อืม
ไม่มีสายทรงสายสิญจน์เลยเหรอ อ่ะ
ครับ
ทีนี้ พ่อก็เลยความไม่กลัวพ่อโอ๊ยลุงใส่ทำไม
อืม
ผมนั่งรถไปไหนอะผมไม่เคยใส่เสยอะไรเลยเชื่อตัวเองนี่เชื่อตัวเอง
ครับ
อ่ะ แกก็บอกตามใจ แกก็ขับรถอะค่ะแล้วก็ออกไป
อืม
คือตาลอยอะค่ะแกจะไม่เหมือนคนขับรถบรรทุกคนอื่นนะคะ
ครับ
คนอื่นเขาจะชอบขับตอนกลางวัน
อืม
พอกลางคืนเขาก็จะเริ่มหาแบบ หาจุดทรงไหนใกล้ๆหมู่บ้านคนหาแวะนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันปลอดภัยเพราะสมัยก่อน
ครับ
มันไม่ได้มีเสาไฟแล้วก็สองข้างทางส่วนใหญ่มันก็จะมืดๆเป็นป่าทางก็ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ทางโซนแบบในเมืองใหญ่ๆก็จะเป็นถนนปูนเป็นลูกรังบางที่ก็จะเป็นอิฐตัวหนอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ตาลอย แกจะเป็นคนที่ชอบขับรถกลางคืน
ครับ
ด้วยเหตุที่ว่าแกบอกว่ากลางวันมันร้อนแกหงุดหงิดเออแกก็ออกรถไปตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามจนไปถึงที่ที่หนึ่งอะค่ะ
อืม ครับ
แกก็ไปจอด ตรงข้างๆวัดหนึ่งไปกินข้าว
อืม
แล้วบอกว่าหนุ่ม เอ็งจะกินข้าวจะเข้าห้องน้ำอะไรเอ็งก็ทำตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ
อืม
แล้วเอ็งก็ดูแลตัวเองแล้วก็ถ้าขึ้นรถไปอะเอ็งก็หลับไปนะ
ครับ
เออเอ็งไม่ต้องสนใจข้าจะขับรถ
อืม
พ่อแกก็ไปทำธุระของแกเสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นรถอะค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็นั่งรถไปแกก็หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ทีนี้แกหลับไปสักพักหนึ่งแกก็ไม่รู้ว่ากี่โมงอะค่ะ
อืม
แกได้ยินเสียงมาจากทางข้างทางกระจกรถฝั่งแกนั่งอะค่ะดัง
ครับ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือน feel แบบ เหมือนคนเอามืออะค่ะเคาะกระจกรถเบาๆ
อืม
แต่ด้วยความที่สมัยก่อนอะทางมันมืดแล้วไฟที่มีก็คือไฟหน้ารถบรรทุกเท่านั้น
ครับ
แกก็เลยคิดว่ากิ่งไม้ข้างถนน
อืม
ตีกระจก
ครับ
แต่มันดังเรื่อยๆเรื่อยๆจนแกทนไม่ไหวแกก็เลยตื่นแกก็เลยหันมาถามตาแกลุงลอยแกว่า ลุงทำไมแถวเนี้ย ถูกกิ่งไม้มันยาวขนาดนี้เลยเหรอเส้นทางเนี่ยผมขึ้นเหนือมาผมยังไม่เคยเจอกิ่งไม้
อืม ครับ
ตีกระจกเลยเนี่ยเขาตัด กงตัดกิ่งอะไรไม่ให้เลยถนนเรียบร้อยเลยนะ
อืม
ลุงแกก็หันมามองหน้าพ่อละค่ะแล้วก็บอกว่า เอ็งดูทางข้างหน้าสิมันมีกิ่งไม้สักกิ่งอะเลยมาถนนไหม
เออ เออ
มันก็ไม่มีอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พ่อก็เลยแบบ โอเคไม่สนใจ
อืมอืม
นอนก็ได้ เพราะว่ามันดึกแล้วเอาแกก็นอนต่อ
ครับ
สักพักหนึ่งอะค่ะหลับไปอีกสักพักหนึ่งแกก็สะดุ้งตื่นใหม่เพราะว่ามันเป็นเสียงเดิม
อืม
คราวเนี้ยมันจากก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันเริ่มดังขึ้นเป็นดังตึ้ง ดังเหมือนคนเคาะประตูแหละ
ครับ
แต่เป็นเสียงมาจากทางเคาะกระจก
ครับ
แกก็หลักแกอะค่ะก็เลยตัดสินใจจะหมุนกระจก ออกไปดู
อืม
ตาลอยแกก็ตะโกนไปเลยบอก ไอ้หนุ่มไม่ต้องเปิด แต่นอนเองก็นอนไปเองไม่ต้องสนใจ
อืม
มีหน้าที่นั่งเป็นเพื่อนข้าไม่ได้มีหน้าที่ไปสู่รู้
ครับ
อ่ะแกก็ไม่สนใจอ๋อได้คนขับรถดุมาขนาดนี้
ครับ
เราก็หลับไป จนถึงเช้าอะค่ะไปถึงจังหวัดหนึ่ง
อืม
step เดิมอะค่ะก็คือ ตาลอยแกก็ไปจอดข้างวัดหนึ่งที่มันมีตลาดมีชุมชนอย่างเงี้ยค่ะแล้วแกก็
ครับ
งีบหลับไปบนรถ
ครับ
พ่อหนูก็ลงไปหาอะไรกินนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นด้วยความที่ไม่ได้คุ้นหน้าพ่อหนูก็บอกว่าหนุ่มเอ็งมาจากไหน
อืม
อ่าทำไมไม่เคยเห็นหน้าอะไรเงี้ยเออ เพิ่งมานอนเมื่อตอนเย็นวานเหรอเพราะว่าเมื่อวานยังไม่เห็นมีรถบรรทุกมาจอดเลย
ครับ
พ่อก็เลยบอกว่าอ๋อ ผมมาจากกรุงเทพครับผมขับรถมาทั้งคืนเลยเพิ่งมาถึงที่นี่ตอนเช้า
อืม
ป้าแกโอ้เก่งนะกล้าขับรถกลางคืนด้วย
อืม อืม
แถวคนแถวเนี้ยอย่าว่าจะขับรถกลางคืนเลยเดินออกจากบ้านยังไม่มีใครกล้าออกกลางคืนเลย
ครับ
เอ็งนี่เก่งจริงๆผีเผลอนี่ไม่กลัวเลยเนาะ
อืม
แบบ พ่อก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะแกก็ไปซื้อของร้านอื่น
ครับ
แกก็โดนทักมาแบบนี้เหมือนกัน
อืม
แต่แกก็ผีมีที่ไหนแกไม่ได้กลัวแกไม่ได้สนใจเพราะอย่างที่บอกว่าแกไม่เชื่อ
อืม
ทีเนี้ยค่ะพอสักประมาณเริ่มเย็นๆแล้ว ตาลอยแกเริ่มตื่นแกก็
ครับ
หายไปไหนไม่รู้ของแกแกกลับมาพร้อมสายสิญจน์เส้นหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
แล้วก็ยื่นไปให้พ่อหนูว่า
อืม
ลุงเอ็งใส่ไว้นะ
อืม
เอ็งจะอยู่กับข้าเอ็งต้องใส่ไว้สักหน่อยก็ดี
ครับ
แล้วก็ไปถึงปลายทางแล้วอ่ะขากลับอ่ะถ้าเอ็งไม่อยากกลับกับข้าเอ็งขึ้นรถไฟกลับก็ได้นะ
อืม
พ่อก็รับแล้วก็ใส่ไปส่งๆอะค่ะ
ครับ
เพื่อความสบายใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องไปที่เดียวกันหนีกันไม่พ้น
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยก็ขึ้นรถ ตามปกติเหมือนเดิมค่ะพี่แจ็คอย่างเหมือนแกก็จะขับรถกลางคืน
อืม
ตาลอยเนี่ยพ่อบอกว่าแกเป็นคนที่ขับรถเร็วเร็ว
อืม
เร็วแบบไม่มองข้างทางไม่มองอะไรเลยนอกจากมองทางข้างหน้า
ครับ
เจอโค้งเจออะไรที่ไหนอะแกขับผ่านปลอดภัยหมดเลยนะคะ แล้วก็แกเคยโม้ให้พ่อฟังด้วยว่า แกอะนับถือหลวงปู่ทวดที่แกรอดทุกวันนี้เพราะหลวงปู่ทวด
อืม
แกก็จะมีหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งอะค่ะตั้งไว้หน้ารถ
ครับ
พ่อก็เห็นแล้วสงสัยจะจริงอย่างแกว่าอะไรอย่างเงี้ยแกก็หลับไป ผ่านไปสักพักหนึ่งอะค่ะเหมือนเดิมค่ะพี่แจ๊คเสียงเดิม
ครับ
ที่ทำให้แกตื่นก็คือเสียงเหมือนคนเคาะข้างกระจกรถ
อืม
แกก็ตื่นมาอีก พอทีนี้ตาลอยแกเห็นบอกเอ้า ไม่นอนต่อเหรอ
ครับ
นอนซะ ถ้าแบบ ไม่สบายใจอะไรก็นอนไปอย่าคิดว่ามันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทีเนี้ยด้วยความที่แกตื่นมาแล้วแกก็อ่ะนอนมาคืนแรกแล้วมันไม่มีอะไรคืนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
แกก็เลยอ่ะตื่นมานั่งแป๊บนึง แกนั่งไปสักพักอะค่ะแกมองจากตรงไกลๆแกเห็นว่ามีคนเดินอยู่ทางขวาทางซ้ายอะค่ะ
อืมอืม
ของถนนเดินหันหลังอยู่
ครับ
ใส่กางเกงสามส่วนใส่เสื้อยืด
หมายถึงว่าเดินอยู่หน้ารถที่ไฟรถมันส่องไปถูกไหม
ใช่ค่ะเดินอยู่ไกลๆอะค่ะ
เออเออ เออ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 
ต่อให้เรารถเราขับเร็วแค่ไหนอะเราก็จะเห็นอยู่ดี
เออ ครับ
แล้วแกก็เห็นแบบเป็นผู้ชายคนนึงมือถืออะไรไม่รู้ข้างนึง
อืม อืม
แล้วก็ใส่เสื้อยืดเหมือนเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกางเกงขาสามส่วน
ครับ อืม
แล้วก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไป ตลอดแกก็ขับผ่านไป พ่อแกก็บอกว่าลุงแกก็แปลกดีนะ ค่ำๆมืดๆเดินคนเดียวมืดๆไฟเฟยไม่มี
อืม ครับ
มึงไม่สนใจรับเขาขึ้นรถมาหน่อยเหรอใจดีส่งเขาเป็นเพื่อนไปส่งเขาเป็นเพื่อนที่บ้านหน่อยมืดก็มืดอันตรายก็อันตราย
อืม ครับ
ตาแกก็ดุให้เลยค่ะว่าแบบ เอ็งจะลงไปทำไม
อืม
ถ้าเอ็งลงไปอ่ะเอ็งลงไปเลยนะข้าไม่รับเอ็งกลับนะ
อืม ครับ
พ่อเขาก็ไม่กล้าลงค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ที่เราคุ้นเคยแล้วมันมืด
อืม อืมอืม
แต่เขาก็ไม่กล้าลงแล้วก็คนขับรถก็ดุแกมาแบบนั้นด้วย
ครับ
แกก็แบบอ่ะโอเคไม่ลงก็ไม่ลง ผ่านไปสักพักหนึ่ง เหมือนเดิมมุมเดิมเลยพี่แจ๊ค
อืม
ทางซ้ายมือก็จะมีลุงคนนึงชุดเดิม
ครับ
เดินเหมือนเดิมกางเกงสามส่วนใส่เสื้อยืดมือถืออะไรไม่รู้เหมือนเดิม
อืม อืม
เดินเหมือนเดิม ตลอดก็ขับไปฟิวหนึ่งเหมือนเดิมพ่อแกก็เริ่มเอะใจละ
ครับ
เฮ้ยชุดเดิมนี่หว่า
อ่า
คนเดิมเปล่าวะ
อ่า
อ่ะแต่แกก็หันไปถามตาลอย ตาลุง เห็นเปล่าเมื่อกี้ลุงว่าคนเดิมไหม
อืม
แกก็ดุพ่อใหญ่เลยค่ะอย่าไปทัก
เออ
ใครสั่งใครสอนเองไม่ให้ไปทัก
เออ
นอนจะนอนก็นอนไปถ้าไม่มีอะไรทำก็นอนไป
ครับ ครับ
สักพักหนึ่งอะค่ะพ่อแกก็ไม่นอนแกก็นั่งเป็นเพื่อนเหมือนเดิม ขับมาเหมือนเดิมเลยค่ะ คราวเนี้ยค่ะก็คือเห็นข้างหน้าไกลๆเหมือนเดิมเลย
อืม
แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะจากเดินหันหลังอะค่ะพอเราเริ่มเข้าไปใกล้ๆเขาค่อยๆหัน หน้ามาทางรถแล้วก็เดินถอยหลังให้เราเห็น
อืม
แล้ว ลุงอะลุงอะแกก็ขับผ่านไปฟิวพ่อก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว
ครับ
แกจะหันไปถามแกก็ไม่กล้าถามและรอบเนี้ยเพราะว่า ลุงลอยแกเริ่มตาดุใส่แล้วว่าเริ่มประมาณว่าเองทักนะเองโดนตบแน่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้สักพักหนึ่ง ขับไปพักนึงอีกค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เหมือนเดิม ทางด้านซ้ายมือคุณลุงคนเดิมจากเดินหันหลัง
อืม
แล้วก็หันหน้าเดินถอยหลังมาเหมือนเดิม
ครับ
เสร็จแล้วยิ้มให้แล้วก็เอนตัวพึบลงไปนอนกลางถนน
อืม
ตาลอยแกก็ขับพับพิ้วไปเลย
ครับ
ทีนี้พ่อก็เลยตกใจแกก็เลยบอกว่า ลุงจอดก่อนลุงลุงขับรถทับคนตายอะลุงจอดก่อนลงไปดูเขาก่อน
อืมอืม ครับ
ลุงแกก็เลยโมโหบอกเอ็งอะอยากลงก็ลงไปเลยนะ
เออ
ค่ำๆมืดๆใครเขาจะมาเดินกลางดึกกลางดื่นถ้าเอ็งลงไปแล้วข้าไม่กลับมารับนะข้าทิ้งเอ็งไว้นี่เลยนะ
เออ อืม
พ่อแกก็ไม่กล้าลงรถใจหนึ่งแกก็เป็นห่วงว่าไอ้คนที่โดนขับรถทับอะมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
อีกใจหนึ่งแกก็กลัวว่าถ้าแกลงไปแล้วแล้วแกไม่เจออะแกจะทำยังไง
อืม
แล้วมาข้างทางมันคือมันมืดสนิทมันไม่มีบ้านคนมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
แกทีนี้แกก็เลยเริ่มกลัวหนักกว่าเดิมแล้ว
อา
พ่อแกเริ่มใจไม่ดีแล้ว ทีนี้พะแกก็เริ่มตั้งสติผ่านไปสักพักหนึ่ง
อืม
แต่เหมือนเป็น flashback อะค่ะเหตุการณ์เดิมก็คือคนคนเดิมเดินข้างทางเหมือนเดิม
ครับ อืม
หันหลังกลับมาแต่รอบเนี้ยเขาขยับตัวไปยืนกลางถนน
ครับ
แล้วก็คือเหมือนพร้อมให้รถชนเต็มที่เลย
ครับ
พ่อก็เรียกเลยลุงจอดก่อนลุงนั่นมันคนนะลุงผมว่าไม่น่าใช่ผีแล้ว
โอ้โฮ โอ้โฮพ่อ <chuckles> เออ
ลุง
เออ
ลุงแกไม่สนใจแกขับทับพึบไปเลย
เออ ครับ
พ่อแกก็ เหมือนสติแตกอะค่ะแกก็สลบไปเลย
เออ ครับ
ตื่นเช้ามาก็แกบอกว่าแกไม่ได้นอนบนรถแล้วนะแกอยู่วัด
อืม
วัดหนึ่ง
ครับ
ลุงลอยแกก็นั่งอยู่ข้างล่าง แกก็ทักเลยหนุ่มตื่นแล้วเหรอ
เออ
เออเองยังโชคดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นบ้า
ครับ
เป็นคนอื่นบางคนลงมากับข้านี่เป็นบ้าก็มีสติหลุดก็มี
ครับ
ไหวไหม พ่อคือแกยังงงๆอยู่อะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
และแกก็ลุกขึ้นมาแกก็ถามว่าลุงผมเป็นอะไร ลุงแกบอกว่า เอ็งรู้ไหมเมื่อคืนอ่ะเอ็งเพ้ออะไรของเอ็งไม่รู้บอกว่ามีคนเดินข้างถนน
อืม ครับ
สักพักก็บอกว่าข้าขับรถทับเขา
อืม
ข้าไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อืม
อ่ะพ่อก็โอเคเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เราโดนผีหลอก
ครับ
แต่ด้วยความที่แกมั่นในตัวแกค่ะ
ครับ
แกก็ผมน่าจะแบบนอนแล้วฝันนะลุง
อ๋อ
เออแล้วก็ตะลอยแกก็เข้าใจอะค่ะว่าแบบ เออคนมันมั่นนะเนาะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเออไปรดให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ไปกรวดน้ำไปทำบุญหน่อยไปเอง
อืม
เออแกก็ไปทำอะค่ะเสร็จแล้วก็ ติดรถกันต่อไปส่งของที่ปลายทาง
ครับ
พอส่งของเสร็จ ตะลอยก็ถามเหมือนเดิมเลยค่ะ เองจะติดรถข้ากลับหรือเองจะนั่งรถไฟกลับ
อืม
พ่อตอบค่ะสั้นๆเลยค่ะว่า
กลับกับลุง
ผมติด ใช่ค่ะ
อ่า
กลับกับลุง
อ่า
แต่คราวเนี้ยผมไม่ดื้อเลยนะผมจะหลับตลอดทางเลย
อ่า <laughs> อ้าว
ผมจะไม่ตื่น
อ่า
ก็ขึ้นรถกลับบ้านมาโดยสวัสดิภาพ
เออ
แม่บอกว่าแม่เคยเห็น
ครับ
ลุงลอยนะคะลุงลอยแกเป็นคนที่พระเต็มรถ
ครับ
จริงๆแล้วก็ที่เด็กไม่ค่อยอยากไปกับแกเรื่องแกเมาแล้วขับเนี่ยมันเกิดจากว่าแต่ก่อนอ่ะแกขับแล้วแกก็เจอนี่แหละ
อืม อืม เออแกก็เลยกินย้อมใจ
กินไปเลยแล้วก็สมัยก่อนกฎหมายมันไม่ได้มีข้อห้ามว่าดื่มขณะขับไม่ได้
เออ อ๋อ อ๋อ
แกก็เลยกินเลยแล้วแกก็เอาพระมาห้อยเต็มรถเลย
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาใครไปกับแกเนี่ยที่ไม่ค่อยอยากไปกับแกเพราะว่า
อืม
กลัวว่าตัวเองนั่งอยู่แล้วแกขับรถทั้งที่เมาอยู่และอันตราย
อ๋ออันตรายสิ
แล้วก็ แล้วก็บางคนก็แบบลงไปกับแกเจอเหมือนพ่อก็มีเจอหนักกว่าพ่อก็มี
อ๋อ อืม ครับ
ของพ่อนี่คือเบาสุดแล้ว
อ๋อ
เรื่องก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่แจ๊ค
หลังจากนั้นกฎหมายก็เลยออกไงเพราะรู้ว่าตะลอยขับรถไปแล้วก็กินเหล้าไป โหอันตรายจริงๆอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางอันดับแรกก่อนต่อให้แบบจะมีกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายควบคุมคืออย่างเงี้ยสมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วแกกินแล้วเกิดโอ้โห
น่าจะ ใช่
เออมันหลับในขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมานะเดือดร้อนเลย นี่น่าล่ะคือ
ใช่ค่ะ
แก แกถึง แกถึงมีสายสิญจน์มีผ้ายันล้อมรถไว้เต็มก็แสดงว่าแกขับเส้นนี้ประจำแกรู้อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่เจอเนี่ยคือน่าจะเจอจนแบบเจออีกแล้ว
ใช่
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ชินแล้ว
ถูกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือเจอจนชินอะเจอจนรู้แล้วว่าเอออันเนี้ยมันไม่ปกติหรอกแต่สำหรับเด็กใหม่ๆคนใหม่ๆผมว่าณยุคนั้นสมัยนั้น เขาไม่ได้มีรายการผีให้ฟัง
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลย
เขาเจออะไรเขาก็ทักเขาก็พูดอ่ะเฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เข้าใจได้ เออแต่ถ้ามายุคนี้สมัยเนี้ยเรามีรายการผีให้ฟังเรามีเรื่องให้ฟังเยอะ ถ้าเราไปเจออะไรแบบนี้ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าอย่าจอด ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อย่าจอด ยิ่งเป็นทางเปลี่ยวๆอย่าจอด จะบอกว่าไม่มีน้ำใจก็ช่างเถอะอย่าจอด เกิดขับรถอยู่แล้วมีคนมาช่วยด้วยมาขอความช่วยเหลือ ถ้าเรามาคนเดียวแล้วเป็นทางเปลี่ยวจริงๆอย่าจอดเด็ดขาด นะมีอะไรโทรหาเจ้าหน้าที่เดี๋ยวนี้เบอร์โทรศัพท์มันทุกคนมีมือถือถูกไหม
ใช่ค่ะ
เนาะโทรไป1669โทรไป191โทรไปแจ้งเขาก็ได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกเอง บอกว่าอ๋ออีกแล้วเหรอ <laughs> อันเนี้ยไปเลยรีบไปเลย นะครับโอเคคุณเอ็มนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ
ที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเห็นบอกว่ายังมีอีก2เรื่อง
อ่าใช่ค่ะจริงๆอ่ะเป็นเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้คุณแม่ฟัง
อืม อืม
เพราะว่าคุณพ่อถ้าทุกคนเห็นพ่อเอ็มทุกวันเนี้ยก็คือพ่อจะทำตัวเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม
แค่ไม่เชื่อเรื่องผีแค่ห้อยพระ
อืม
แค่นั้นเองเปลี่ยนมาห้อยพระแล้วแค่นั้นเอง
อืม อืมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับสะดวกเมื่อไหร่ก็มาเล่าให้พวกเราฟังคุณเอ็ม
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
นะ ขอบคุณเช่นเดียวกันที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ